สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรหอยทอด เมนูที่หลายคนติดใจแน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าไปสั่งทีไรก็ขัดใจไปซักทุกอย่างเลยเนาะ หอยตัวเล็กบ้างเอ่ย บางทีก็แป้งไม่กรอบค่ะ เจ๊หมูก็เลยจัดสูตรที่กินแล้วอร่อยมาให้ทุกคนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ เดียนจะใช้แป้งทอดกรอบ ห้าสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าสิบ กรัม แป้งมัน สี่สิบห้า กรัม พริกไทยป่น สอง ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดียนจะตามด้วยน้ำเย็นจัดลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาทำน้ำจิ้มหอยทอดกันต่อเลยจ้า เดียนใช้น้ำจิ้มไก่หนึ่งถ้วย ตามด้วยซอสพริกอีกหนึ่งถ้วย จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน อัตราส่วนเดียนใช้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันเลยนะคะ ต่อไปเดียนจะผสมแป้งกับหอยกันต่อเลยจ้ะ เริ่มจากแป้งที่เราผสมไว้ ตักใส่ลงในถ้วยตวงประมาณสองกระบวยค่ะ คีบหอยแมลงภู่ที่นึ่งไว้ลงไปในถ้วยได้เลย จากนั้นตามด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมซอย เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทอดหอยกันเลยค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง วันนี้เดียนใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะทุกคน จากนั้นเทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไปทอดได้เลย เทให้แป้งกระจายตัวทั่วกระทะเลยนะคะ ใครอยากเพิ่มหอยแบบจุกๆก็สามารถเพิ่มได้เลยแม่ แล้วก็จัดหอยแมลงภู่ให้กระจายตัว ทอดไปเรื่อยๆจนแป้งเริ่มเหลืองแล้วก็กรอบค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปค่ะสักหนึ่งฟอง ตีให้ไข่ไก่แตกกระจายตัวทั่วแป้งเลยค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้วก็พลิกแป้งหอยทอดกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่อยๆพลิกกันด้วยนะคะทุกคน พอสุกแล้วก็ตามด้วยถั่วงอก ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เทลงไปบนถั่วงอกได้เลยค่ะ ผัดพอสะดุ้งไฟแล้วก็รีบตักขึ้นมาเลยจ้าทุกคน เสร็จแล้วก็ตักหอยทอดใส่จานได้เลย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เมนูหอยทอด เครื่องเยอะเครื่องแน่น สูตรนี้แป้งกรอบค่ะ ทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยนะ รับประกันความแซ่บความอร่อยค่ะ แป้งกรอบๆหอยตัวใหญ่ๆ กรอบอร่อยทุกคำแน่นอน และที่สำคัญต้องราดน้ำจิ้มบนหอยทอดชุ่มๆด้วยนะ บอกเลยว่าอร่อยมาก อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปทานก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ